สวัสดีครับคุณทอสปีศาจแดง
สวัสดีครับ
นี่เราเจอกันครั้งแรกนับตั้งแต่แผ่นดินไหว
ใช่ครับ
โอ้โห คือผมยังมีอาการมึนๆจากแผ่นดินไหวอยู่เลยอ่ะ ผมแม่งลงจากตึกคอนโดหนีตายอ่ะวันนั้นอ่ะ
นะครับ ก็เป็นวันหนีตายในคอนโดหรืออีกอันหนึ่งก็วันเดินแห่งชาตินะครับ
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับผมก็ในช่วงสองสามวันนี้ก็ติดตามข่าวครับ เพราะว่าอย่างตัวผมเองผมก็ลุ้นนะครับ ว่าให้ผู้ที่รอดชีวิตอยู่ในซากตึกสตงเนี่ย อยากให้เขาช่วยมาได้โดยไว
ครับผม ครับ อยู่กับรายการ
มันต่อ
กุต้องลอง
นะครับ ก็ในช่วงที่ผ่านมาจะเป็น FIFA Day แล้วก็มี เอฟ เอ Cup นะครับ
อืม
ในสัปดาห์นี้เราจะเข้าสู่พรีเมียร์แบบยาวๆแล้ว
ใช่ แล้วด้วยเหตุการณ์แผ่นดินไหวทำให้กูรู้สึกว่ากูดู เอฟ เอ ครับแม่งไม่สนุกเลย
ใช่ครับดูไปก็ลุ้นไปครับ
<laughs> เพราะ เพราะว่าผมอะต้องกลับขึ้นไปอยู่บนตึกแล้วก็ลุ้น <laughs> แล้วก็ยังแพนิคอยู่
ครับ ตอนนี้มีใครแพนิคเหมือนกันก็คอมเมนต์มาได้ครับ บางทีผมยังรู้สึกว่าอะไรมันเอียงๆอะไรมัน
ใช่
มันเคลื่อนไหวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยู่เลย
อืม หลอนมากเลยครับ
ใช่ครับ
ผมคิดว่าอันนี้นอกเรื่องก่อนนะ ก่อนที่จะเริ่ม ถ้าเกิดกูไปนอนสนามบอลได้อะกูไปนอนสนามบอลแล้วสนามบอลโล่งๆอ่ะไอ้ตรงหญ้ากูอยากไปนอนตรงนั้นมากเลยตอนเนี้ย
อืม
เดาะบอลเล่นแบบไม่หายเครียดอ่ะ อืม
อืมเป็น location ที่ดีมากๆ
อ่ะครับ
<laughs>
ก็สรุปผล เอฟ เอ ครับแบบเร็วๆนะกันนะครับ
ครับผม
ก็ ผมแม่งเชียร์ฟูลแลมฟูลแลมแม่งก็ไป
<laughs>
คริสตัลพาเลซแม่งสวนกลับโป้งโป้งโป้งโอ้โห แล้วเอ็นเคเทียเด็กเก่าก็ซัดตุ้มอีกจบเลย สามศูนย์
ครับผม
แล้วก็ไบรตันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ยืดเยื้อจนถึงยิงจุดโทษ
อืม เอาละครับ ผมก็ตอนแรกก็มองมันเป็นทีมที่มองห้าสิบห้าสิบนะ แต่ผมก็มองไบรตันนะ
อืม
สุดท้าย
แต่ผมดีใจที่ อานอตติงแฮมได้เข้ารอบ เพราะว่าเขาจะได้มีโปรแกรมเยอะขึ้น
<laughs> อืม
มันจะได้เหนื่อย ไม่ต้องมาแย่งอันดับสองกับกู
นะครับ ดีแล้วครับ เพราะว่ามันเหมาะกับคืนนี้ของผมอย่างมาก
ครับ แล้วก็คู่ระหว่างเพสตันนอตเอ็นกับ
แอสตันวิลล่า
แอสตันวิลล่า ครึ่งแรกคือแบบมึงเล่นเหี้ยอะไรวะวิลล่าแบบโอ้โหกูโคตรเบื่อ กู panic กับแผ่นดินไหวอยู่ แล้วกูก็ต้องมาเจอการเล่นบอลน่าเบื่อน่าเบื่อของมึงเนี่ยแบบ แบบโอ้โหกูโคตรเซ็งอ่ะ แต่ว่าครึ่งหลังพอเริ่มมาครับ ก็เป็นเด็กเก่าของแมนยูอย่างมาคัสแรชฟอร์ดที่บวกไปสองลูก
<laughs> อืม
อืม
ก็มีลูกแรกปุ๊บที่เหลือไหลเลยครับ
ครับ
อยากจะบอกว่าผมก็ด่ามันอยู่ครับ คุณแบรี่ทักมาบอกว่า
มันเล่นเหี้ยอะไรวะ
มันเล่นอะไรของมันเนี่ย เราเราบอกว่าเปลี่ยนแรดฟอร์ดออก เท่านั้นแหละครับแรดฟอร์ดแม่งยิงโชว์เลย
ครับผม แต่ผมชอบลูกที่แรมซี่เขาพลิกพลิกหนีไปยิงอ่ะ สวยมากเลยนะ
อืม
แล้วก็
นะครับ
อ่าบอร์นมัธ
อีกคู่หนึ่งบอร์นมัธใช่
กับ แมนซิตี้ครึ่งแรกอ่ะโอ้โหผมเบียวแบบไอ้เหี้ยแม่ง มึงยิงจุดโทษไม่เข้ามึงโดนเขานำมึงร่วงแน่มึงร่วงแน่
อืม
ตอนสุดท้ายพอเป๊ปเปลี่ยนโอเลลี่ลงมา ทุกอย่างเปลี่ยนตาม
ใช่ครับ
เขาสร้างสรรค์โอกาสให้ฮาแลนด์ในลูกแรกแล้วก็ลูกที่สองอะผมชอบไหวพริบเขามากเลยนะที่แบบพอ กองหลังของ บอลมัสล้มแล้วบังบอลอะแต่เขาพยายามเบียดมุมเข้าไปแย่งโดยที่ไม่ไม่โดนจับฟาวล์แล้วก็ ส่งกลับไปให้ ให้บามูสยิงได้
อืม
อืม ก็เป็นอันว่าแชมป์เก่า ยังอยู่นะครับมาคัสแรดฟอร์ด <laughs> แชมป์เก่า เอฟ เอ ครับปีที่แล้วนะครับคือมาคัสแรดฟอร์ดไงอ่าเขาอยู่ในทีมแมนยูของเมื่อปีที่แล้วอืมแต่เสียดายแมนซีมันยังอยู่เหมือนกัน
อ่า อ่า ครับผมคราวนี้เหลือสี่ทีมแล้ว
อืม
คุณ เชียร์ทีมไหนแล้วกัน
ผมบอกแล้ววิลล่าผมเชียร์เจ้านายเก่าผมอยู่อูไนเอมิลี่
อืม โอ้ยถ้าแบบแรดฟอร์ดได้ชูถ้วย เอฟ เอ ดีใจด้วยครับ
ครับ ผมก็เห็นมีคนไปทำคอนเทนต์ใส่บอบูไปแล้ว
นะ แฟนแฟนบอลแมนยูก็ก็ดีใจด้วยครับไปได้ดีก็ดีครับก็ขอสักสี่สิบล้าน
ครับ
เป็นอย่างต่ำ
ครับก็ ทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่อง ทีมคุณในคืนนี้ดีกว่า เพราะว่าอาร์เซนอลน่ะผมทำแยกไปแล้วเพราะว่าตอนกลางวันผมว่างผมเลยลองทำดู
ครับผม
อืม
ครับผมก็สำหรับแมนยูนะครับ เราก็ต้องมาเช็คในเรื่องของผู้เล่นเพราะว่าก่อนเกม FIFA Day เนี่ยผู้เล่นแมนยูเจ็บกันเยอะเลย นะครับก็ ในส่วนของกองหลังนะครับที่เจ็บก็จะมีทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์ โยโร ที่แบบ เจ็บหนักตอนนี้ก็มีข่าวว่ากลับมาซ้อมได้แล้ว
อืม
ส่วน อีกตัวหนึ่งที่ สบายใจก็คือดอกู
ครับผม
นะครับเพราะว่าแบนไปสามนัดทำให้แมนยูเสียสมดุลไปพอสมควรนัดนี้ได้กลับมา
อ่า
แน่ๆแล้ว
ครับ
แล้วก็ ส่วนผู้เล่น อื่นๆ ก็ครบครับอาจจะมีสัญญาณดีอีกอย่างที่กลับมาก็คือเมสันเมาส์
อืม
ที่มีตัวเป็นผู้เล่นสำรองตั้งแต่ นัดเลสเตอร์แล้ว ก็เป็นตัวเลือกในแดนรุก
ครับ อืม
ส่วน พอไปดูฟอเรสต์นิดนึงฟอเรสต์ในนัดที่เล่นกับ
ไบรตัน
ไบรตันเนี่ยก็ลากยาวตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบนาที
ครับ
แล้วก็เข้ารอบด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมาสาม นัดใน เอฟ เอ คัพแล้วนะ
ครับ
ถือว่าถึกทรหดจริงๆ
ครับ
นะครับซึ่งผมก็ลุ้นเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้เล่นไบรตันอ่าไม่ใช่สิฟอเรสต์
ครับจะเหนื่อย
จะ จะเหนื่อยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ น่าจะขอให้ยังเจ็บอยู่เพราะว่า
ครับ
วันที่เล่น เอฟ เอ คัพเนี่ยเขาไม่มีคิดวูด
อ่า
อ่าแล้วก็
มีศูนย์หน้าตัวเป้า
แล้วก็ในในเกมอ่ะ อ่า อ่าใครนะกิฟไว้ไหม
อืม
เจ็บ
ครับ
ในในเกมนั้นอ่ะผมไม่คิดว่าเกมนี้ไม่น่าจะฟิต
อืม
ก็ทำให้ในแดนหน้าเนี่ยขาด ผมว่าขาดความหวือหวาในเกมรุกแบบ
มัน
เกมเร็วอ่ะเพราะว่าฟอเรสจะเป็นแนวที่แบบว่า ปีกเร็ว
อืมแต่คุณต้องระวังอาโวนิยี่นะตัวนี้ก็เร็วและแข็งแรงอยู่นะ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้หน้าเป้าจะเป็นอโวนิยี่นั่นแหละ
อืม
ที่น่ากลัวแล้วก็เด็กเก่าแมนยูอีกแล้ว
ครับ
นะฮะแอนโทนีอีลองกา
อืม
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันอย่าง ฮัสซันโอดอย
อ่า
ตัวนี้ก็เป็นตัวทีเด็ดของฟอเรสต์เหมือนกัน
ครับผม
และด้วยความที่ฟอเรสต์เล่นในบ้าน แล้วต้องใช้คำว่าอันดับคะแนนไม่เคยโกหกใคร
ครับ
ถือว่าแมนยูจะไปหวังชนะสำหรับผมมันยาก
ครับ
ผมไม่หวังชนะแต่ผมหวังแค่เสมอโอเคแล้วไม่แพ้โอเคแล้วสำหรับฟอเรสต์เพราะว่า อยู่อันดับสามแสดงว่ามีมีดีพอสมควร
ครับ
ด้วยด้วยรูปเกมด้วยฟอร์มการเล่นของฟอเรสต์ที่ยืนระยะมาถึงตรงนี้ แมนยูไม่น่าจะเคี้ยวง่ายนะครับอันนี้กลับมาในส่วนของแมนยูอ่ะ เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วเรื่องผู้เล่นกองหลังที่แบบกลับมา full team แล้ว ถ้าสิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูในคืนนี้ ก็น่าจะประตูก็ยังคงเป็นโอนาน่าเพราะว่าบายินดีก็เพิ่งกลับมาก็คงไม่น่าจะให้เล่นใน
อืม
พรีเมียร์ในทันทีนะครับส่วน กอง หลังผมมองว่าแม็กไกวกลับมาแล้วน่าจะยืนเซนเตอร์ได้เลย
อืม
แล้วก็เดลิกก็น่าจะอยู่ทางฝั่งฝั่งขวา แล้วก็ทางฝั่งซ้ายน่าจะใช้มัตลาอุยเพราะว่าฝั่งซ้ายดอกูกลับมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ แบ็คอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวาก็คือเป็นใครไปไม่ได้ครับ
ครับก็ต้องเป็น
ดาโล
ลูกโล่ครับ ลูกโล่คนดีคนเดิมของอามูริม
นะครับที่ น่าจะได้ลงทำการอย่างแน่นอน ส่วนจะให้โยโรลงไหมอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูครับว่าจะยังไงแต่ผมมองว่าแม็กไกว เดลิก มาลาอุย ต้องมาก่อนแล้วแหละ แล้วก็ต่อไปกองกลางครับยืนพื้นแน่นอนครับบรูโน่แฟร์นันด์
อืม
ซึ่งตอนนี้ฟอร์มกระฉูดที่สุดละเล่นดีที่สุดแล้วทั้งยิงทั้งแอสซิสต์
ครับ
ส่วนคู่ของบรูโน่เนี่ยจะใช้ใครเพราะว่ามีตัวเลือกอยู่อย่างอูกาเต้กับคาเซมิโร่
อืม
ถ้าอูกาเต้เนี่ย ก็ได้มันก็จะได้ความ แข็งแกร่งแต่อูกาเต้ก่อนฟีฟ่าเดย์เนี่ยเจ็บ
อืม ครับ
มีอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนคนที่ทำผลงานดีในช่วงก่อนฟีฟ่าเดย์เลยคาเซมิโร่
อืม
จากการปรับแท็กติก ที่เราเคยคุยกันว่าคาเซมิโร่ก่อนหน้านี้เล่นแล้วแบบเสียบอลง่ายแต่เหมือนอาโมริมไปปรับเขาว่าให้จ่ายบอลเร็วให้พลิกบอลแบบส่งไม่ได้ก็ให้บรูโน่เป็นคนสร้างสรรค์
อืม
ก็ทำให้แดนกลางและการตัดเกมของคาเซมิโร่เนี่ยกลับมา ก็ อาจจะมองได้ว่าบรูโน่ถ้าไม่คู่กับอูกาเต้ก็ คาเซมิโร่แหละน่าจะเป็นสองคนนี้
ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นว่า
อืม
ควรจะใช้ใครแต่คุณคิดว่าใครน่าจะออก
ครับ ลงสนามใช่ไหม
ใช่ผมว่าตัวจริงน่าจะเป็นอูกาเต้นะ
ก็ถ้าผมชอบผมก็ชอบโอกาเต้นะ แต่ผมก็ยังมองฟอร์มคาเซมิโร่ไว้
อืม ผมคิดว่าถ้าเกิดอูกาเต้แบบดันแป๊กอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้คาเซมิโร่
ครับ แล้วก็ต่อไปครับ หน้าสามประสานครับ ตอนนี้กานาโชฝั่งขวา เขาน่าจะยืนพื้นแล้ว
อืม
เพราะว่า สองสาม นัด ตั้งแต่ยูโรป้ามาคือเขาทำได้ดี
อืม
ก็น่าจะเป็นกานาโช ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ย ในนัดก่อนเนี่ยที่ชนะเลสเตอร์เนี่ย อิเล็กเซนเนี่ยโดนด่าพอสมควรในช่วงครึ่งชั่วโมงแรก
อืม
ผมว่าในเกมนี้เขาน่าจะให้เซ็กเซ่ลงมา
อืม
ในในเล่นทาง ฝั่งซ้ายและอาจจะเป็นหน้าต่ำแล้วก็ขึ้นบอลทางเดียวคือทางฝั่งขวาของกานาโช
ครับ
ส่วน หน้าเป้าที่เพิ่งยิงประตูได้ในเกมพรีเมียร์และเพิ่งแอสซิสต์ในยูโรป้าอย่างต่อเนื่องกัน
อ่า
จะต้องมาทำฟอร์มต่อเนื่องอีก และไอ้ที่สำคัญคือตอนมึงไปทีมชาติ
ก็สร้างเรื่องด้วยชู่
<laughs> มึงก็ยิงได้ เพราะฉะนั้นความมั่นใจคงกลับมาพอสมควรจะเป็นใครไปไม่ได้
อ่า
มันดีที่สุดแล้วแหละที่มี
ครับ
นะครับ ก็เป็นรัสมุสฮอยลุน
ครับ
ถ้าใครจะนึกถึงเด็กอย่างโอบีมาตินก็ คืนนี้น่าจะไม่มีชื่อ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งลงเตะในบอล เอฟ เอ ครับ ยู ยู สิบแปด ไป
อ๋อ
เพราะนั้นน่าจะไม่มีชื่อนะครับ โอบีมาติน ส่วนกองหลังเอออีกตัวหนึ่งของ แมนยูนะครับ แฮฟเว่น ก็รู้สึกว่าไม่ได้เจ็บหนักนะ
อืม
ก็คืออาจจะ ในช่วง กลางเดือนหรือปลายเดือนน่าจะกลับมาได้
ครับผม
นะครับ ก็รอลุ้นกันไป คาดว่า สิบเอ็ด ตัวจริงก็จะประมาณนี้ ถ้ามองในรูปเกมแมนยูไม่น่าจะไปบุกชนะได้ แมนยูน่าจะ ไม่ไม่ไม่ใช่แบบแนวที่แบบไปขึงจะเอาประตูอาจจะแบบ เสียวไปเสียวมา
แล้วคุณคิดว่าสกอร์จะประมาณไหน
สกอร์หรืออาจจะเสมอสักหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอืม
นะครับ ไม่อยากแพ้ไม่อยากฟันธงไป คือ อะไรไม่อยากแพ้คือไม่อยากใส่สกอร์ว่าแมนยูอาจจะแพ้หนึ่งศูนย์ก็ได้อะ
อืม
หรือสกอร์แบบถ้าชนะก็หืด
ครับ
ก็เลยมองกลางๆแล้วกันครับ
ส่วนผมผมมองว่า
เพราะ
มองยากครับสามหน้าเลย
อืม
ผมไม่รู้ว่าด้วยความเหนื่อยล้าจากทีมชาติและ เอฟ เอ คัพแม่งจะทำให้ทีมของนูโน่เล่นแบบไหน ผมเดาไม่ออกเลย แต่ถ้าเขา
อืม
เล่นเกมบุกใส่คุณนะอันเนี้ยผมมั่นใจว่าแมนยูชนะเพราะว่าแมนยูสวนกลับดีกว่าอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่ก็ ในกองหลัง หรือเกมรับของฟอเรสต์อ่ะ ผมก็เชื่อว่ามันยังแข็งแกร่งอ่ะอาจจะมาในแนวรับลึกก็ได้แล้วรอสวน
อืม ครับ
นั่นเพราะว่าแมนยูโดนสวนก็ไม่ใช่ว่าจะรับดีนะ
อืม
โดนสวนเป็นหายเหมือนกันเพราะว่าความเร็วของอีลองก้าหรือฮัสซันโอดอยที่ยังมีอยู่เนี่ย
อืม
ผมว่าก็เป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เหมือนกัน
ครับ ระวังโดนยิงไกลนะแถวแถวสองอ่ะ โอดอยของชอบเลย
อืมฮึ
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> แฟนๆแมนยูจะได้มีเวลานอนเพิ่มขึ้น <laughs> เพราะว่าปรับปฏิทินมาเป็นปฏิทินหน้าร้อนแล้วครับ ก็จะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนจากตีสามมาเป็นตีสอง ซึ่งไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่า <laughs> นะครับ
อืมก็อาจจะเป็นข้อดีครับ เพราะว่าเตะตีสามแล้วตื่นมาดูบอลจบปุ๊บ ไปทำงานได้เลย
ครับ
แต่พอเป็นตีสองก็อาจจะจบตีสี่อ่ะมันไม่มีต่อเวลาแน่นอนละพรีเมียร์
อืม
ก็ได้นอนอีกสักหนึ่งตื่นแหละ
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็มาดูคู่อื่นกันบ้างครับ แมนยูเราก็มีพรีวิวประมาณนี้ความพร้อมทั้งสองทีมคู่อื่น อาร์เซนอลนะครับ ใครยังไม่ได้ฟังก็ไปติดตามคลิปของคุณแบรี่ได้นะครับ สาวกอาร์เซนอลกับฟูแล่มลอนดอนดาร์บี้แมตช์
ครับผม ครับ มัน มันเป็น combo step แรกนะครับ ที่จะทำให้พรีเมียร์ลีกสนุกต่อ
นะครับ ผมก็เชียร์อาร์เซนอลนะครับ จริงๆครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ตอนนี้
ถึงแม้ว่าพี่ๆเขามีโอกาสแชมป์เยอะกว่าก็
นะ
ครับ
นะครับก็
จริงๆผมก็ยอมแพ้ไปแล้วนะ
ผมยังมีความหวัง
มีความหวัง
นะครับ ในในค่ำคืนเดียวกันครับ ก็จะเป็นวูฟเจอกับเวสต์แฮม
อืม
นะครับ แล้วก็ข้ามไปในค่ำคืนวันพุธนะครับ ก็จะมีอีก
ครับ
หกคู่
แต่คู่ใหญ่ก็ต้องเป็น
ลิเวอร์พูลเอเวอร์ตัน
แน่นอนครับ
นะครับ ก่อนจะพูดถึงคู่นี้เดี๋ยวมาดูหกคู่ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีบอร์นมัธครับ เปิดบ้านเจออิปสวิชสบายอยู่แล้วบอร์นมัธอ่ะ
อืม น่าจะไม่มีอะไรพลาดนะ
เออแล้วก็อีกคู่นี้ก็ใหญ่นะไบรตันแอสตันวิลล่า
อืม <laughs> เหนื่อยมาจาก เอฟ เอ ครับทั้งคู่
<laughs>
แต่ดูจากฟอร์มแล้วผมว่าแอสตันวิลล่าน่าจะดีกว่านะ
อืมนะครับ เดี๋ยวแรดฟอร์ดโชว์น่าติดตามผลงานแรดฟอร์ดนะครับ เพราะว่ามีประตูแรกในสีเสื้อของวิลล่าแล้ว
อืม
นะครับ แม้จะเป็นเกม เอฟ เอ ครับ แต่ก็สร้างความมั่นใจให้เขาได้แน่นอน ต่อไปก็แมนเชสเตอร์ซิตี้กับเลสเตอร์ซิตี้
อืม ไม่ ไม่รอดอะ เลสเตอร์ไม่รอด
เลสเตอร์ตอนนี้ยังหวังพึ่งอะไรไม่ได้จริงๆซิตี้ต้องเอาละ
ซิตี้ก็น่าจะฮึกเหิมมาละอืม
นะครับแล้วก็อีกคู่ครับนิวคาสเซิลกับเบรนท์ฟอร์ดนิวคาสเซิลคงไม่เมาค้างนะ
ไม่แน่ใจเลย พอกลับมาเป็นเกมลีกนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้กับนิวคาสเซิล
อืม
แต่ถ้าเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คแล้วฉลองถ้วยก็อาจจะตั้งใจหน่อย
อืม
น่าจะไม่เมาค้างแล้ว
นะครับ เพราะว่านิวคาสเซิลก็เพิ่งมีการฉลองรอบเมืองไป
ครับ
นะครับ ต่อไปเซาท์แฮมป์ตันกับคริสตัลพาเลซ
อืม มัน คริสตัลพาเลซมันกำลังดีเซามันคงไม่ไม่พลิกอ่ะอืม
ใช่ อืม ไม่น่าพลิกนะครับ เพราะว่าคริสตัลพาเลซฟอร์มดีใน เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาด้วย
ครับ
แล้วก็ต่อมาครับ liverpool เอเวอร์ตัน
ครับผม
ฝั่งไหนครับ
โอ้
<laughs>
ดูจากสถานการณ์แล้วอ่ะ liverpool อ่ะผิดหวังมาหลายนัดละเขาว่าน่าจะกลับมานัดนี้ตามสถิตินะในความคิดของผมแต่ด้วยความที่มันมี combo ให้แอบลุ้นมันก็ต้องเชียร์สีน้ำเงินอะสำหรับผมอะอืมทั้งทที่สีแดงน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่านะแต่ก็แอบเทใจให้กับสีน้ำเงินนะครับ
อืม
มันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะเงื่อนไขของอาร์เซนอลคือต้องชนะฟูลแลมให้ได้ก่อนให้เหลือเก้าแล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้เสมอได้มันจะเป็นสิบถ้าเกิดลิเวอร์พูลแพ้ก็เป็นเก้าอันนี้ก็ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ให้กำลังใจสีน้ำเงินนะครับอย่าโกรธกันนะครับแฟนๆลิเวอร์พูล
อืม อืม ครับ
<laughs> แค่แอบลุ้น
มันมีลุ้นก็ต้องลุ้นนะครับ เพราะว่าลองคิดดูนะ ถ้าคืนนี้อาร์เซนอลชนะ แล้วลิเวอร์พูลอาจจะได้หนึ่งแต้มหรือไม่ได้แต้ม
อืม
แต่ว่าไม่ได้แต้มน่าจะยากในแอนฟิลด์
อืม
หรือได้ได้หนึ่งแต้มเนี่ย มันจะมีความหมายตอนที่อาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูล
อืม
แม้ว่าความหวังว่ามันอาจจะไม่ทันอีกนิดหนึ่งก็ตามเถอะ
มันก็
แต่มันโคตรมีความหมายเลยอะ
ใช่ อืม
ผมก็นะครับ ฟังซุปเปอร์มอย
ครับ <laughs> อันนี้น่าจะความเห็นตรงกัน แล้วก็ครั้งนี้ก็จะเป็นอ่าดาร์บี้แมตช์ครั้งสุดท้ายที่สนามยังอยู่ใกล้กัน
นะครับ อ่า
ข้ามฟากสนามอะไรนะสวนสาธารณะ
ใช่ครับ
อืม เพราะว่าฤดูกาลหน้าเอเวอร์ตันก็จะย้ายบ้านไปแบดดี้มัวแล้วอืม
นะครับ ใช่ครับ
ก็ลิเวอร์พูลก็อาจจะพยายามสร้างความทรงจำที่ดีให้กับแฟนให้กับแฟนๆนะครับผมคิดว่า
หรือ เอเวอร์ตันอาจจะฝาก
ครับ
สิ่งสุดท้ายในถิ่นนั้นที่อยู่ใกล้ๆกันนะ
ใช่ อืม
เพราะว่ามันมันเป็นเกมแบบดาร์บี้แมตช์อะมันมันต้องมีอะไรอยู่ ผมพูดจะพูดยังไงอะ
มีพลังพิเศษอ่ะเออ
เออใช่มันต้องแบบมันต้องมีพลังพิเศษอะไรสักอย่างแหละครับ
วิ่งเอาตายอ่ะอยู่ดีๆไม่ก็เก่งนัดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เชียร์นะครับ ผมก็ตื่นมาเชียร์นะครับทีมนี้
ผมก็ไม่รู้ว่าซูเปอร์มอยเนี่ยเขาจะลอกการบ้านเอ็ดดี้ฮาวหรือเปล่าที่แบบสามารถควบคุมกองหน้าลิเวอร์พูลเอาไว้ได้อยู่หมัด
อืม
ในนัดเหมือนในนัดชิงชนะเลิศอ่ะเพราะว่าเท่าที่ดูอ่ะตอนนั้นน่ะลิเวอร์พูลเขาเหนื่อยจากการเล่นบอลถ้วยหลายๆหลายๆนัดใช่ไหม
นะครับ อืม
แล้วก็ตกรอบด้วยกำลังใจไม่ดีด้วยต่อเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็คือเขาได้พักเต็มที่แล้วก็เล่นในบ้านมันก็จะยากขึ้นกว่าตอนที่เล่นที่กูดิสันปาร์คแน่นอน
อืม
ผมมองไปที่ซาร่านะตัวที่จะเป็น
ก็ถ้าซาร่าเล่นออกทุกอย่างจบอะ
อืม อืม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นกาเฟนแบก ถ้ากาเฟนแบกสามารถควบคุมแดนกลางได้ก็
อืม ก็อีกอันหนึ่งผมก็คิดว่า
อืม
liverpool ถ้าเรื่องนอกสนามไม่มีผลกระทบอะไรมากก็ได้อยู่
เทรนต์น่ะ
ใช่ครับเพราะว่ามีข่าวว่า เทนน่าจะไม่ต่อสัญญา
อืม
นะครับแล้วก็มี อีกคนหนึ่งที่น่าจะย้ายไปบาร์ซ่า แต่ผมไม่แน่ไม่แน่ใจ
ใครอ่ะ
อ่า จะนึกชื่อก่อน กองหน้า
ผมผม ดิอาสเหรอ
อ่าใช่ลุยดิอาร์ต
อืม
นะครับ
ก็ มาดูกันว่า จะเป็นเกมเปิดบุกกันวิ่งกันปอดแหกหรือว่าจะเป็นเกมตั้งรับดูเชิงนะครับ
อืมเพราะ liverpool ก็น่าจะต้องพยายามเก็บชัยให้ไวที่สุดแหละ
อืม
เพื่อการันตีแชมป์ นะครับก็ไม่น่าจะ
ครับผม
ปล่อยจอยมากมายแบบ แต่ด้วยความเล่นเล่นในบ้านด้วยแหละ
อืม
ก็ต้องเอานะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีคู่ในค่ำคืนวันพฤหัส
อือฮึ
นะครับ เชลซีเปิดบ้านเจอสเปอร์
ครับผม
ว่าไงครับคู่นี้สำหรับอ่าชาวลอนดอน
ผมแม่งไม่ค่อยอยากยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเลยนะนี่ <laughs> แต่ถ้าเป็นไปได้นะผมก็อยากให้สเปอร์ชนะเชลซี เพราะว่าผม หมั่นไส้เชลซีมากกว่าสเปอร์
แต่ว่าเชลซีอันเนี้ยแฟนๆเชลซีอ่ะ คือ ต้องผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่ผมแบบ ฟอร์มนัดล่าสุดของคุณนะ
<laughs> ครับ
นะครับเพราะว่ามีการ อุ่นเครื่องกับ ยู สิบแปด
อืม
แล้วชุดใหญ่แพ้ ยู สิบแปด
ครับ
โอ้โห
<laughs> อันนี้ได้ข่าวว่าโดนลงโทษไปนะ
ใช่เขาเขาบอกว่าไม่มีปกติจะมีวันหยุดเขาไม่ให้หยุดเลยอ่ะ
อืม ไปสร้างความเครียดให้กับนักเตะอีก
อืม
แต่ว่าอ่ะคุณว่ามาก่อนผม
ก็ ก็เลยทำให้แบบนัดเนี้ยผู้เล่นเชลซีเนี่ย จะทำได้ดีหรือเปล่าจากฟอร์มที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ดูหรอกแต่ว่าเห็นข่าวมาแพ้มานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาจะเอากลับมาบ้านผมอยู่เรื่อยเลย
อืม อืม
นะครับฟรีดอม
ดีแล้ว อันนี้อืม แต่ผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเขาอาจจะไม่ผิดคำพูดนะอาจจะยอมควักควักจ่ายแล้วก็ขายต่ออีกทีนึงผมคิดว่าน่าจะเป็นเวนั้น
อืม
อืมแต่ถ้าเสียค่ายืมห้าล้านมันก็คุ้มเกิน
แต่เขา
<laughs> แมนยูเจ็บมากเลยถ้าอย่างนั้น ผมมองว่าสเปอร์กับเชลซีเนี่ย ด้วยความที่อาร์เซนอลเพิ่งเจอกับเชลซีมาแล้วชนะมาด้วยสกอร์หนึ่งศูนย์แบบงงๆแบบทีมกูก็ไม่มีอะไรทีมมึงไม่เสือกไม่มีอะไรมากกว่าอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็มองว่า key man ของเชลซีก็คือโคพาลเมอร์ ถ้าเขาหายป่วยกลับมา ได้เราเล่นได้แบบ สบายๆเหมือนเดิมก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ชนะให้กับเชลซี
อืม
เพราะว่าเหมือนกับพอไม่มีพาลเมอร์แล้วว่าเหมือนทีมมันแข็งๆไปตอนที่เจออาร์เซนอลนะผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นมาเลสกาเขาต้องการตั้งรับเอาผลเสมอหรือเปล่าหรือว่ารอรอสวนกลับ แต่ว่ามันแบบการสร้างสรรค์เกมรุกในเกมนั้นผมมองมันไม่มีอะไรเลยก็ถ้าเกิดเกมนี้กลับมาได้ก็ จะเพิ่มโอกาสในการชนะสเปอร์เข้าไปส่วนสเปอร์เนี่ย
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจว่าแอนเขาจะเล่นแบบไหนเพราะว่าด้วยความที่เป็นโค้งสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกแล้วแล้วเขาบอกว่าเขาจะไม่ต่อสัญญากับซองฮึงมินด้วยนะเขาจะหานักเตะ ใหม่ๆมาทดแทนอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นแบบไหนปรับ ปรับเปลี่ยนผู้เล่นยังไงแต่รู้แน่ๆว่าสเปอร์บุกแน่นอน อืมก็ต้องมาดูกันว่า ใครแม่งแม่นกว่ากัน
อืมอีกจุดหนึ่งสำหรับผมเนี่ยเชลซีอ่ะ ต้องดูว่าเขาจะให้รีซเจมส์เล่นตรงไหน
อืมอันนั้นก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ
อืมเพราะในในเกมถ้าจำไม่ผิดพรีเมียร์เหมือนจะให้เล่นตรงกลางซึ่งก็ยังไม่โอเคแต่พอในทีมชาติ
อืม
ในฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาไปเล่นแบ็คแล้วก็ทำประตูได้
ใช่ แต่ผมบอกเลยนะว่าไอ้ลอนดอนคู่เนี้ย <laughs> ผมเชียร์เพื่อนบ้านผม <laughs> ผมเชียร์สเปอร์ เพราะว่าจะได้ทำให้เชลซีแม่ง ตื่นเต้นกับการลุ้นโควต้ายุโรปหน่อยแฟนๆเชลซีอย่ากดกันนะ
อ่า
ผมก็เบียวไปเรื่อยอ่ะ
ถ้าถามผมจริงๆนะตอนแรกผมมามองฝั่งว่าผมเชียร์
อืม
เชลซีนะ
อืม คุณจะได้ถีบสเปอร์
ใช่เพราะว่า ผมมองตรงนี้เพราะว่าอันดับผมกับสเปอร์มันใกล้กัน
อืม
อ่าเหมือนผมมันจะนำอยู่สามแต้ม
อืม
แล้วผมก็มองว่าฟอเรสต์อ่ะ มันไม่น่าจะชนะฟอเรสต์นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าสเปอร์ไม่ชนะขึ้นมาเนี่ยอันดับผมมันก็จะต่ำลงไปเพราะฉะนั้น
อืม
ก็จะมองผมก็จะ เชียร์เชลซี
ครับอันนี้ก็เห็นไม่ตรงกัน <laughs> ก็ สำหรับพรีเมียร์ลีกก็ จะแข่งกันยาวจนจบฤดูกาลเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
ผมก็แบบเออ แม่งหลังจากกูตึงเครียดมาสักพักหนึ่งแล้วกูจะได้มีอะไรดูให้มันสบายอารมณ์หน่อย
อืม
เออถึงแม้มันจะมีความหวังกับปิดกระปอย <laughs> ให้ลุ้นบ้างก็ยังดี
นะครับ ใช่ครับก็ในค่ำคืนนี้นะครับทีมพวกเราแล้วก็ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ครับทีมเพื่อนบ้าน
อืม ครับ
นะครับสีฟ้าก็ใส่ผมมองอย่างนี้เลยนะ ท็อฟฟี่สีฟ้าเนี่ย ท็อฟฟี่สีน้ำเงินไหม
อ่าทอฟฟี่สีน้ำเงิน
<laughs> ใส่กับพี่ๆให้เต็มที่ครับเสร็จแล้วพอค่ำคืนวันเสาร์
ครับ
ไม่มีแรงเตะกับอาร์เซนอล
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าศิษย์ จะล้างครูหรือเปล่าหรือครูจะตบกะโหลกลูกศิษย์ <laughs> อาร์เตต้ากับมอยไงอืม
อืม อืมนะครับ
ใช่
ผมอยากพรีวิวยันวันเสาร์หน้าเลยเนี่ย <laughs> นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า
ครับ
ผลพรีเมียร์แต่ละคู่จะเป็นยังไงครับ
ครับ จะถูกใจแฟนบอลทีมไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ครับ
สำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาฟังนะครับ อยากถ้าอยากสื่อสารกับเราอยากคุยกับเราก็คือทักคุยกันได้นะครับ
ครับผม
ผมก็ตอบนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยเหมือนมีคนเข้ามาบอกว่าอะไรนะ กางมุ้งให้สนามสนามใหม่แมนยูจะกางมุ้งเหรออะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไปตอบนะครับแบบว่าเป็นตัวผมแบรี่ตอบว่าเพื่อสุขอนามัยของชาวแมนเชสเตอร์นะครับ
อืม นะครับ ถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าเขากางมุ้งนะเขาป้องกันลูกดาโล
เออ
เวลาดาโลเปิดอ่ะ
อันนี้เขาบอกกันยุงหรือเปล่า ค่ะ ก็
ครับผม
รบกวนกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำ
ครับผม ครับผม
ช่องด้วยนะครับ
นะครับ ก็มาคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ เป็นแฟนบอลทีมไหนนะครับ ก็มาแชร์ให้พวกเราได้ ใกล้ชิดกันมากขึ้น
ครับ ก็ถ้าเกิดส่ง emotion มา ถ้าเกิดผมกดไลค์ไปก็อย่าเสียใจนะครับ บางทีผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง <laughs> แต่ผมพยายามจะพยายามสื่อสารกับคนผู้ฟังนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นก็พอสมควรประมาณนี้นะครับ ผมแบรี่พีแซด
ครับผมท็อตปีศาจแดง
ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ